ครับผม สวัสดีตอนแลงๆ ครับผม อาจารย์ทุกท่าน อีพ่อ อ้ายชาย น้องนุ่งครับ หลังจากประกอบเพนียดครับ ประกอบเพนียดชานเดียวครับ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับเนี่ย เป็นอีกรูปทรงหนึ่งแหละครับ รูปทรงหนึ่งของเพนียดชานเดียวครับผม กลไกก็สิประมาณนี้แหละครับ ที่ว่า ครับ กลไกมันครับเนี่ย ที่ผมถนัดนะ ที่ผมถนัด แต่มีหลายแบบอยู่ครับ กลไกมีสายใย มีแบบนี้ครับ แบบหลักอก มีหลักอกนะครับ แบบอีสานทางขอนแก่นนี่แหละครับ ทางบ้านธรรมเดือนี่แหละครับผม กระโจม ลักษณะการเปียดไม้หรือแซมใบไม้ครับ ก็สิเพียงกันกับคันฟาดแหละครับผม คันฟาดสูง กระโจมก็สูงนำละ สปริงนี่เบอร์ 16 ครับผม สปริงเก้าเหล็กครับ โคตรได้นั่นอยู่ครับนี่ ได้แข็งแรงดีอยู่ครับอาจารย์ ค้อนไม้บักทันครับ ค้อนไม้บักทัน <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ครับ มื้ออื่นแล้วครับ มื้ออื่นนี่สานด่างใส่กันแล้วดอกครับอาจารย์ ลูกแหใส่นำจักหน่อย มีลูกแห ข้างหลังนี่ก็เป็นเหล็กซอยพยุงนะครับ เหล็ก ลักษณะนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งครับ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งครับ ที่แต่สมัยโบราณครับ สมัยโบราณนี่ มันสิงอเฉพาะช่วงนี้ครับผม งอนี่หมายถึงว่าเอาไว้เกาะกิ่งไม้ เกาะอิหยังขึ้นต้นไม้นะครับ ปัจจุบันนี้ลักต่อกันมาแบบนี้ก็ดีครับนี่ เพราะว่าขึ้นเสาครับ เพื่อตอนเอาลงหรือตอนเอาขึ้น สิบ่ได้เกาะกิ่งไม้นะครับ สิบ่ได้อันเกาะนั่นเกาะนี่แหละอาจารย์ เวลาขึ้นนี่ มีโอกาสเกาะอยู่ครับ คันเป็นลักษณะอีกลักษณะหนึ่ง แบบนี้ผมก็ว่าลงตัวอยู่ครับ สวยงามอยู่ครับผม เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแหละครับ ที่ของเพนียดชานเดียวครับ อาจารย์ คันฟาดก็ตก 50 แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ 50 90 49 50 นี่แหละครับผม ประกอบแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้ เอาลองลั่นลองเบิ่งครับผม ครับผม ตีคันฟาดลงก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ข้อสำคัญก็อยู่กับ หลายส่วนอยู่ครับ ยังว่ามื้ออื่น สานด่างใส่ครับ สานด่าง ก็สานแบบฉบับของช่างต๋อยแล้วครับ ช่างต๋อยนี่แหละ ครับ หลักอกตัวนี้ก็บ่เอาน้อยปานใดดอกครับ เพราะว่าคันน้อยหลายมันก็เฮ็ดให้ค้อนนี่เอ็นได้ครับ คือกวยไปกวยมาล่ะครับ เอาสีแน่นหนาถาวรจักหน่อยครับผม เหล็กตัวนี้ก็แข็งอยู่ครับนี่ ลักษณะนี้ก็ เป็น สีธรรมชาติแหละครับนี่ สีธรรมชาติ บ่ละปรุงแต่งหยังเลยครับนี่ สีสดๆเลยครับของไม้ ผมว่า ขัดกระดาษทราย มันอยากเป็นมันๆอยู่จักหน่อยอยู่ครับ เพราะว่าไม้พวกนี้มันมีน้ำมันในตัวครับ ไม้ประดู่นี่มีน้ำมันในตัว สีดำด้าน สาดบางๆครับ พอได้เป็นรูป พอกันสนิมครับ กันสนิมเส้นลวด เส้นลวดก็ขาวจั๊วะเลยอาจารย์นี่ เส้นลวด การขดตีนขดหยังก็สองรอบครับเนี่ย ขดตีนเนี่ย ตีนเพนียดครับ ขดตีนเพนียดสองรอบครับ ห่างง่ายครับ ขึ้นคันฟาดนี่ก็ง่ายครับอาจารย์ ขึ้นมานี่ปั๊บ ครับ ห่าง มือเดียวก็ได้ครับ คันใส่สาว ใส่สาวก็จุดนี้แหละครับนี่ จุด ใส่สาวครับอาจารย์ ประมาณจุดนี้แหละครับนี่ สกรูยึดนี่ครับ ยึดสองจุดนี่ครับ ก็ถือว่าคล่องแคล่วดีครับ สำหรับอาจารย์ที่ชื่นชอบ ใน เพนียดชานเดียวครับ ขึ้นง่าย ผมว่ามันกะทัดรัดนะครับ กะทัดรัด ก็เหยียบคือกันแหละครับผม นกเขาฮวมก็เหยียบคือกันครับ เหยียบคือกันกับพวกเถน พวกค้อนบน พวกสองชานนะครับ ตัวนี้ก็ ปราบแหลวได้ดี ปราบนกกดได้ดีคือกันครับเนี่ย อันนี้ก็ถือว่า น้องๆสองชานนะครับ สองชานก็ คันฟาดก็ขึ้นแนวนี้เนาะอาจารย์ กันแหลวกันเยี่ยวได้ดีคือกันครับเนี่ย เพราะว่าข้างหลังต้อง แซมหนาทึบเลยครับ ข้างหลัง สำหรับอาจารย์ที่ว่า ใส่กันนกกระปูดนะ เพียดทั้งหลังครับ ผมว่าเพียดสวยดอกตัวนี้ เพียดงามหลายอาจารย์ <coughs> เกือบแล้ว <laughs> เอาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่อาจารย์ ก็บ่ได้ของง่ายปานใดแล้วก็บ่แม่นของยากปานใดสำหรับผู้เคยครับ ได้ศูนย์อยู่ดอกครับอาจารย์ได้ศูนย์ดีอยู่ดอกครับ ขอโทษขออภัยครับเพราะว่า มันแล้วประมาณนี้นะครับ ก็สู้ครับสู้สู้ สู้ นี่ครับห่วงครับห่วงก็เป็นลวดเหนียวธรรมดาครับนี่ห่วงผมใส่3จุดครับ นี่ครับ ห่วง แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับช่างดอกครับว่าที่จัด สัดส่วนหรือ วางกลไกมันนะครับให้มัน เหมาะเจาะหรือถูกต้องนะครับ ตาม นิสัยของช่างนั่นแหละตาม ความรู้ของช่างแต่ละท่านนะครับอันนี้เป็นของผมผมก็เฮ็ดประมาณนี้ครับผม ของช่างต๋อยก็สิเฮ็ดประมาณนี้ เบาเด้อาจารย์เนี่ยเบาครับ ไอ้ซ้ายคุณพ่อเบาเบาดีครับผม ลองอีกจักบาทดู โอ้มีน้ำอาจารย์ <laughs> เล่าออกคักละว่าซั่น ถือมือนิดนึงครับแต่บ่ ถือกับนั่นหรอกครับ สำหรับสี่ลวดนี่ก็ขึ้นแบบ ตรงเนี่ยอาจารย์เนี่ยมันก็หลอกตาดีอยู่ครับนี่ แต่ละเส้นนี่สิลงมาตรงครับบ่ได้เฉียงบ่ได้นั่นเลยครับผม อาจารย์สังเกต ว่าบางหลังอาจจะเสี้ยวๆไปตาม เส้นลวดไปตาม ที่ว่าพะเนียดเอ็นหลังนะครับอันนี้ เป็นตรงลงมาครับตรงลงมาเลยครับเนี่ย ตรงตามนี่นะครับตามเส้นนี่แหละ ลงมาเลยครับเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ <laughs> ช่างต๋อยเฮ็ดมื้อนี้ ตรง คำซุมื้อนะอาจารย์โอ้ย เอา ก็บ่รู้ว่า น้ำหนัก ก็บ่เท่าใดดอกครับเพราะว่ามันเป็นชานเดียว คำน้อยอาจารย์มื้อนี้ ช่วงนี้ก็ ออกต่อได้แต่ยามมื้อเช้าครับต่อนกครับก็ เบิ่งเอาของเบิ่งเอาดูแล นกเขานำครับอาจารย์ตัวที่บาดเจ็บ ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นอยู่ครับอาจารย์ ดีขึ้นอยู่ดอกผมก็ หายห่วงแล้วล่ะครับผม ค้อนไม้บักท่านครับประมาณนี้อาจารย์เอ้าค่ำๆอาจารย์ยังไงก็ดีครับ สิได้ส่งให้ อาจารย์ทาง เพิ่นสั่งนะครับอาจารย์ผมพละเบิ่งอยู่ ก็เรียบร้อยแล้วก็สิได้ขึ้น ค้อนบนต่อไปครับผมหลังต่อไปนะครับค้อนบน ขอบคุณอาจารย์กบน้ำละครับทางอุทัยครับ ที่ว่า สั่งมาอีกครับค้อนบน อ่ะ ตามนี้นะครับอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชม ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับค่ำๆครับผมอาจารย์มาตามสัญญา <laughs> ประมาณนี้ครับผมอ่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบพระคุณครับผม